นี่ครับที่เด็ดครับ
นี่ต้องใส่ถังเหยื่อ
นี่
ไม่มี
ดูที่เด็ดครับ
ไม่ได้เหยื่อใหม่ไม่ได้เหยื่อใหม่
นี่ครับ
ไม่นี่ก็ซื้อมาร้านบีเอ็มเหมือนกัน
นี่ครับไซส์น้อยครับปลาเพีย ปล่อยเข้าไปครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่ๆนาๆนักตกปลาที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเจอเจอกับผมอีกเช่นเคยครับ จะมาเจอกัน ดึกหน่อยครับมาออกหมายค้างคืนกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้เดินทางมาออกหมายกันอยู่ที่ คลองพระปงครับเส้นแม่น้ำที่มาจากสระแก้วครับ ก็หลังจาก น้ำลดครับ ผมก็อยากจะถือโอกาส มาลองดูครับว่า ปลามัน จะเอาเหยื่อหรือเปล่าครับเพราะว่า เส้นนี้ก็น้ำท่วมมานานครับ แต่จากที่ผมมาผมส่องดูแล้วก็ มีปลาเล็กปลาน้อยโอ้เยอะมากเลยครับ ไม่รู้ว่า ปลาใหญ่ปลาเพี้ยพวกนี้มันจะเอาเหยื่อทันหรือเปล่าครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มากับนักเกียวอีกเช่นเคยครับแล้วก็ จะมีน้าเนตร มา เล่นด้วยในค่ำคืนนี้ครับ ฝากนะ ที่เขามารับชมกันแล้ว กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้เลยนะครับ สำหรับคืนนี้ถ้ามีผลงานผมก็ จะ ฝากผลงานให้ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ มาติดตามครับ นี่ครับ นันเนตก็ตามมาเล่นด้วยครับ ไงถืออะไรมาบ้างครับนันเนต
โอ้ เอาไส้เดือนมาปล่อยเหยื่อหน่อย
มีเบ็ดด้วยหนึ่งคันครับมามาแจมครับคืนนี้
มีเบ็ดมาคันนึง มาดูสถานการณ์หน่อย
ก็ ถือว่ามาบรรยากาศด้วยกันครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้แจ๋ว
แจ๋ว
วันนี้ เป็นไงครับดูท่าทางแล้ว
ก็ห้าสิบห้าสิบครับ ต้องรอลุ้นกันไปครับ
ฝากฝาก
วันนี้
ข้างบนข้างบนไม่มีคนเลยตัว
ปลาเล็กเยอะ
ไม่มีไม่มี
ปลาไม่เข้า
ฝากติดตามนี่ครับนี่ครับ
อย่าเอากุ้งเกี่ยวอันนึง
นี่เบ็ดเราก็ลงอยู่ตรงนี้ครับ
แม่งคืนนั้นขึ้นหลายเลย
นี่ครับ สำหรับคืนนี้ดูครับ
ปลาเสียเอา
ดูสิครับ ดูสิครับ โอ้โหผม
เอาดิพี่เนี่ย
ดูสิครับ
เฮ้ย
ครับ ดูไซส์กุ้งครับ
เอานี่เด้อไส้เดือน
โอ้แน่นอนมากครับ
มันจะมีอยู่ ซื้อมาเผื่ออยู่
นี่ ตัวใหญ่มากเลยครับ
ถามไม่
นี่ครับที่เด็ดครับ
นี่ต้องใส่ถังเหยื่อ
นี่
ไม่มี
ดูที่เด็ดครับ
โอ้กูได้เหยื่อใหม่ได้เหยื่อใหม่แต่ว่าเอง
นี่ครับ
เพิ่งซื้อมาแล้วก็ใหม่แล้ว
ไม่นี่ก็ซื้อมาร้าน บี เอ็น เหมือนกัน
โอ้
เลือกมาดิ
พันโกงเลยอ่ะโอ้โห
มาแล้วครับ โหดู action ครับ
เอาเฮ้ยเอาเอา
นักเกี่ยวจัดแล้วครับคืนนี้
มาแล้วครับรุ่นมาเลยเลยครับ เอา
นี่ครับเอาที่ตักไหมครับ
โอ้ย
หืม
ตักไว้กันครับ
ไข่เลย
เดี๋ยวน้องจัดการเอง
ไหนเทียบกับฝ่ามือหน่อยครับใหญ่ไหมดูดิ
โอ้
ไหนเทียบกับฝ่ามือหน่อย ฝ่ามือหน่อยใหญ่ไหม
ปลาอะไรเนี่ย
เทียบดิ โอ้สองโลได้ไหม
โลสองขีด
มีเซ็งนิดหน่อยครับมาแล้วครับ
มาแล้วนี่มาแล้วนี่
เตรียมครับ ไหนครับ
นะครับ ใหญ่ไม่มากแต่ท่ายากมันเยอะ
ไหน เกี่ยว
แล้ว
แจ๋ว
ระวังมือนะครับนะ
ว้าย
โอ้โย
โอ้ใหญ่อยู่ตัวนี้
โอ้เท่า
ท่า
ไหน
พอได้อยู่
เกือบเท่าตัวนั้นตัวนี้ ไหนดูหน่อยเกี่ยว
เอามาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไหนดูความใหญ่หน่อยทาบแขนหน่อย ตรง
นึกว่ามันติดอะไรวะดึง
ๆโอ้ ผลประกอบการค่ำคืนนี้ครับ วันนี้ก็ จะกลับบ้านแล้วครับ
พรุ่งนี้ต้องทำงานครับ
นะครับ
แก้วครับแก้ว
นี่แหละ
เดี๋ยว
ทีเด็ดเลย
ได้ทีเด็ดทีเด็ดสุดยอดเลยครับ
อืมไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ปลา
ตาย
ทิ้งไซส์ใหญ่ครับ กลืนครับมันเลยตายผมเลยต้อง ให้นักเกียวมาแปรรูปก่อนครับไม่งั้น เช้ามาเน่าแน่นอนเลยครับ นี่ครับบรรยากาศยามค่ำคืนครับ ผิงไฟลมหนาวๆครับ มาแล้วครับ ก่อนเช้าครับ อีกครั้งไหมครับ ครับสวัสดีตอนเช้าครับนี้ มาลุ้นกันช่วงเช้าครับนักเกียวก็ นี่ครับได้ ปลาขยงหินลายประเดิมแต้มแรกของช่วงเช้านี้ครับ ก็ นี่ครับสภาพไม้ครับ หลังจากที่ ผมก็ไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่ก็ นอนเล่นๆไปครับ ก็ มาลุ้นกันช่วงเช้าครับว่าผมก็จะ เปลี่ยนใช้เม็ดโฟมแล้วครับ มาปลาช่วงเช้าก็จะ ไปกินในทางเม็ดโฟมมากกว่าครับเพราะว่าช่วงคืนผมก็จะเน้น ใหญ่เดือนครับ เรามาติดตามกันครับช่วงเช้าครับ
อย่าอย่า โอ้ตีก็ตีขึ้นฝั่งโพด ที่ไกลๆไม่ค่อยติดหรอกเบ็ดใหญ่ยังไม่ค่อยติดเลย
โอมเลยวะก่อน โอมหมด โอมแตกก็ออกนะ
เอาเองใส่นั่นไม่ใช่เหรอ
อีกอันนึงมันโฟมเนี่ย ขึ้นมาดูดิล่ะ ไม่แตก
แต่ก็เอามาเปลี่ยนที่ล่ะ
นั่นนะเกี่ยว ทำอะไรครับ สูตรไหนครับ ทำอะไรอ่ะ ไหนดูหน่อยว่าทำแบบไหน นี่ครับ สูตรเด็ดสูตรเด็ดนะเกียว ก็วิ่งครับ ปูดปัดปูดปัดปูดปัด ฝั่งหนึ่งก็ใส่ตัวเบ็ดครับ อันนี้ก็ ซื้อมาแล้วก็เอาคัตเตอร์บัตทำเอาครับ ว่าใช้ได้ครับใช้งานได้ดีครับ เตรียมแดกยามเช้าครับ ปลาอะไร
ปลา
โอ้
มังครับ
ใสสวยใสสวย เจ๋วเลยครับ
ตัวอย่างใหญ่เลยครับ
หืม
อย่างนี้น่าจะโดน
นี่ครับ
เกียวบอกเปลี่ยนแผนแล้ว นี่ไงปลานิล
มีแต่ปลาไซส์ หลังน้ำท่วมมันก็จะมีไซส์เล็กๆครับ นี่ครับ นี่ครับ สามแต้มครับ เกี่ยวไปเลยครับ
จะหลุดแล้วตัวนี้
ถือว่า เปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ครับ ลองดูไปครับ มาครับปลาตะกับครับ ปลาตะกับปลาตะกับ มาแล้วครับ กลับสองตัวปลา สร้อยตัวหนึ่งครับ วัด เด็ดครับ โห ครับ มาได้ไงครับแต้มนี้ เข้าปากครับ นี่ครับ ครับแล้วก็ ลุ้นมากันถึงเก้าโมงเช้าแล้วครับอ๋อผมก็ทำการเปลี่ยนเหยื่อไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ พอได้หวังกับตะกร้อมองไหมครับ นี่ครับน้าเกียวก็นอนผูกเปสบายใจเฉิบเลยครับ ก็ ยังดีครับที่ บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่า โอเคครับ ได้ เย็นสบายครับ บรรยากาศ สุดยอดเลยครับ มาลุ้นกันต่อไปครับ วันนี้ก็ หลังจากที่ ดูอาการมาสักพักแล้วนะครับ ปลาก็ไม่ค่อยเอาเหยื่อเลยครับ ก็ผมคงจะกับนักเกียวคงจะ ได้ เก็บของมุบกลับบ้านแล้วครับ ว่าโอกาสหน้าค่อย มาลองกันใหม่ครับ รอวันนี้ก็ยังมีปลาเล็กปลาน้อยครับไม่ว่าจะเป็น กุ้งครับที่พอได้กันบ้างครับก็จะเป็นปลากระทิงไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งครับ ก็ สำหรับนานาท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืม ติดตาม รับชมนะครับว่าคลิปหน้าเราจะไปตกปลาที่ไหนครับ สำหรับวันนี้ผมก็ในเกียวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เนี่ยครับ ปลาครับ มันจะเป็น นี่เป็นกุ้งครับ กุ้งก็เยอะอยู่นะครับ นี่จะเป็น มีสาเขียวมีปลาเล็ก น่าจะเป็นกุ้งครับ นี่ครับ ถือว่าไม่แห้วครับ ถือว่าไม่แห้วครับ กุ้งก็ มีเยอะอยู่ครับกุ้ง นี่ก็เยอะนะครับ ทีเด็ด
เดี๋ยวเองทำไมทำสายพี่พันขนาดนี้ปล่อยไปปลาเพียน้อย
ทีเด็ด ทีเด็ดก่อนกลับครับ
ให้มันไปโต
ต้องปล่อยแล้วครับงานนี้ นี่ครับไซส์น้อยครับปลาเพี้ย ปล่อยเข้าไปครับ